สวัสดีครับพี่น้อง มนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือหน่อไม้หวานที่เผาแล้วครับ อันนี้หน่อไม้สดนะฮะ มนจะมาลองดู นี่คือแจ่วมะเขือพวง แล้วก็แจ่วมะเขือเทศรวมกันนะครับ ตอนนี้มนก็จะทำการแกะเปลือกอะไรนะ เปลือกหน่อไม้ก่อนนะครับเนาะ แกะก่อนแป๊บนึง นี่ครับ อันนี้คือที่หน่อไม้ลามปอกเรียบร้อยนะครับ มันจะอันนี้หน่อย ในมนก็จะผ่าเลย อันนี้คือหน่อไม้สด หน่อไม้แบบสดๆ เลยนะฮะ มันจะกรอบมากนะครับ มันเป็นหน่อไม้หวาน สามารถกินสดได้นะครับ ทุกคนอย่าไปเลียนแบบถ้าไม่มีหน่อไม้หวานเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าหน่อไม้หวานอะไรที่กินสดได้ เพราะว่ามนเขากินกันแบบนี้เนาะ นะครับ เห็นไหม นี่หน่อไม้ที่สุก น้ำหนาล่ะของมัน หอมใจละเอ๊ะ ตึ้ง วางเส้นนี่แหละ วางกันเลยก่อน หมดละ เอาวางเลยนะ ไว้ในนี้ก็ได้ มาครับพี่น้อง ชิมเบิ้ง ชิมเบิ้ง แต่ว่ามันจะลองกินอันนี้ดูก่อนนะ บางที่ไหมเนี่ย บางที่หลัง บางที่ไม่หลัง นั่นคือหน่อสดนะครับ ไม่ลองกินที่แบบไม่กินกับข้าวดูนะ อันนี้ก็เป็นเห็ด เห็ดจอก มะเขือจอกอะ ป้าปังเขาเป็นคนทำ เขาบอกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่บอกกับข้าวฉันบ้าง เขาบอกฉันบ้างเนี่ย โคตรแบบครบเลยก่อน มากินแบบนี้ไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยหิวข้าวแน่เลยอะ ข้าวเนี่ยไว้ก่อน เอากินมาที่เช้ามา เห็นขึ้นว่าต้องคำต้องไม่เข้าอะ เอาข้าวไว้กินทีหลัง ดูหน่อไม้ที่มันสุก ได้เผาแล้ว อยากให้ทุกคนได้รู้ ได้ทานดูนะครับ หน่อไม้หวานอ่ะ ไม่มีรสขมเลยนิดเดียว ทำเมนูหลายๆ อย่างนะครับ หลายวันนะไม่ได้ลงคลิปนะฮะ พี่น้องต้องขอโทษขออภัย เพราะว่า งานยุ่งๆ ก็เลยยังไม่ได้ไปในเมืองเลยครับ บางครั้งก็หมกปลามั่ง บางครั้งก็หมกเห็ดมั่ง เอาให้สดๆ จับเดินสวนมา อ่ะ สวนก็อร่อยนะ ตอนกินถ้าให้ทาน พวกหน่อ ตรงติดกับยอดมันอะ อร่อย แล้วก็แตงร้อย เนื้อจะอ่อนมาก งั้นต้องไปน้ำกินข้าว กินแตงก่อนก็กินข้าวนะ อันนี้ ตอนมนอยู่ประเทศไทยนะ มนไปอะไรนะ ไปกินข้าวภัตตาคารกับพวกอากงเขา พวกเจ้านายอะ เขาเมื่อกับข้าวมาแต่ละอย่าง มาแบบว่า เดี๋ยวก็อันนี้มา เดี๋ยวก็หมกปลาช่อนมา เดี๋ยวก็ปลากะพงนึ่งมะนาว เดี๋ยวก็มา เขาก็เวลาเกิดว่าสั่งแต่ละอย่างก็นานอะเนาะ ก็เกิดว่าอะไรมาก่อนก็กินแบบนั้นเลยนะ มนก็เลยว่า อะไรอร่อย ที่ไม่อร่อยก็ไว้ทีหลัง อย่างเช่นข้าวอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเหลือก็เดี๋ยวไว้เหลือข้าวเลย แต่ว่ากลับนี่ต้องกินก่อน กินให้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่น้อง นี่มนก็อธิบายแบบยาวไปนะคะพี่น้องนะ มนก็ลาพี่น้องก่อนนะครับ สำหรับคลิปกินหน่อไม้สดและหน่อไม้เผานะครับ แจ่วมะเขือพวงนะครับ ตอนนี้จะกินข้าวต่ออีกนิดนึง ขอบคุณที่ติดตามครับ เพราะว่ากินข้าวสวย ใครก็ไม่อยากจะรู้ว่ารสชาติข้าวเป็นยังไง รู้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยรสชาติมนก็เอามาบอกต่อ ดูที่ช่วงผมแล้วก็ย่อยลงมาแล้วยังไงบ้าง โอเคครับ